สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ Chaya trip มาถึงแก่นมะกรูดแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นตรงบริเวณที่นักท่องเที่ยวจะมานะคะ ก็คือว่าจุดแรกก็จะเป็น จะเป็นอนุสรณ์สถานเนาะของสืบนาคะเสถียรค่ะ แต่ว่าตรงนี้ก็คือขับเลยมาอีกหน่อยค่ะทุกคน ขับเลยมาอีกหน่อย ตอนนี้เราถึงสถานที่แล้วค่ะ ถึงที่เที่ยวละ ก็คือที่นี่เขาก็จะโดดเด่นเรื่องดอกไม้นะคะ นี่คือเขาก็จะมีแบบประมาณว่าดอกไม้แห่งขุนเขานะคะ เขาจะมีชื่อว่าดอกไม้แห่งขุนเขา ก็คือหนาวสุดกลางสยามค่ะ นี่อ่านว่าอะไร เชื่อยุงเท้า ดงตูเพิง อันนี้ชาก็ไม่แน่ใจว่าภาษาอะไรเนาะ น่าจะเป็นภาษาของท้องถิ่นที่นี่นะคะ อ่า อันนี้ก็อยู่ นี่งานตั้งแต่ธันวาถึงมกราของทุกปีนะคะ น่ารักมากๆ โอ้ คนเที่ยวเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็เวลาอยู่ที่บ่าย ตอนนี้เวลาก็บ่ายสามโมงครึ่งนะคะ ช่วงเย็นนะคะ บ่ายสามโมงเย็น สามโมงครึ่งค่ะ ตอนนี้อุณหภูมิก็ยี่สิบเจ็ดองศาค่ะทุกคน ตำบลแก่นมะกรูด อำเภอบ้านไร่ อุทัยธานีนะคะ จังหวัดอุทัยธานี อันนี้เขาก็ดอกไม้ก็สวย เพราะว่างานก็จะเป็นช่วงธันวาถึงมกรานะทุกคนเนาะ ดอกไม้ก็จะสวย เพราะว่าเขาเปิดงานกันเมื่อวานนะทุกคน วันเปิดงานคือวันที่ห้าคือเมื่อวานนี้ เออ อันนี้ต้นอะไรอ่ะ สวยดี
ผมโดนทุกปี ปีใหม่อ่ะ
ต้นอะไรอ่ะ ต้นจริงต้นปลอม อันนี้ก็จะเป็นต้นลิลลี่นะคะ สวนลิลลี่ น่ารักน่ารัก สวยมากเลยทุกคน ต้นจริงนะทุกคน ต้นจริงจ้า เขาจัดดอกไม้ได้สวยมากเลยค่ะ ปีที่แล้วเชียก็มานะ ปีที่แล้วก็มา ปีนี้ก็มาอีกรอบค่ะ ติดใจดอกไม้เขาสวย แต่ปีนี้ ปีนี้ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็น โอ้สวยสวนดาวเรืองตรงนี้ น้ำ จุดชมวิว ข้างในก็จะเป็นที่ขายสินค้านะคะ สินค้าโอท็อป เสื้อผ้า อาหารเนาะ ข้างใน โอ้เต็มเลยค่ะ คนเที่ยวเยอะมาก สวยค่ะทุกคน โอ้ ทุกคนสวยไหม มีโอกาสไหมทุกคนว่าฝนจะตก <laughs> มีโอกาสไหม ไม่น่าตกเนาะ โอ้วันนี้เรายังหาที่กางเต็นท์ไม่ได้เลยนะคะ วันนี้ยังหาที่กางเต็นท์ไม่ได้นะ น่าจะต้องไป ไปไปที่ตรงที่เขาให้กางกันจะเป็นตรง อนุสรณ์สถานนะคะที่สืบนะคะเสถียรนะตรงตรงนั้นนะ แต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้แวะเลยนะคะทุกคนก็คือมาเข้ามาที่นี่ก่อน มาชมดอกไม้สวยๆ เพราะว่าถ้าเป็นช่วงกลางวันแสกๆนี่ร้อนแน่นอน แต่เราก็เลยเลือกมาตรงนี้ช่วงช่วงบ่ายๆแก่ๆนะคะ เพราะว่าแดดไม่ร้อน แล้วต้นไม้ก็เพิ่งลง เมื่อตอนต้นเดือนธันวาคมนี้ก็วันที่หกกำลังสวยเลยค่ะทุกคน เขาก็จัดสถานที่ได้สวยงามมากๆเลยค่ะ โอ้ก็จะมีนักท่องเที่ยว ถ่ายรูปกันเต็มไปหมดเลยค่ะ สวยงาม เป็นการพักผ่อนวันหยุดนะคะ นี่ก็หยุดตั้งแต่วันที่ห้านะ ห้า หก เจ็ดเนาะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์พอดีเลย ช่วงวันหยุด มันก็จะเป็นหอชมวิวนะคะ อยู่ชั้นสอง ให้ทุกคนชมบรรยากาศค่ะ
ตัวนี้ วิว วิว ไม่เห็นต้นไม้มันบังนี่ มันบังนี่ เดี๋ยวก็ดูนี่ ตอนนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วก็กลับทีนั้นแหละ เออวนวนวน
สวยไหมคะทุกคน จัดสวนได้สวยมากเลยค่ะ มาดูผีเสื้อใกล้ๆค่ะทุกคน อันนี้ทำจากไม้อะค่ะ เป็นไม้ ทำเป็นรูปผีเสื้อสวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็เอาหญ้าเทียมมาปูเนาะ ก็จะได้ แบ็กดรอปที่สวยงามมากๆ เขาว่ากันว่าตรงนี้หนาวสุดกลางสยามนะคะ กลางสยามนะคะทุกคน สวยงามมาก เป็นช่วงเปิดงานใหม่ๆนะคะ แต่ว่าที่นี่เขาก็จะเปลี่ยนดอกไม้ด้วยนะ เพราะเมื่อก่อนจะมาปีที่แล้วนะคะ ก็คือจะจะไม่ได้มาช่วงช่วงนี้นะ มาช่วงประมาณเดือนมกราคมแล้วอะค่ะ มกรากุมภามกมกราคม มาช่วงปลายๆละ มาช่วงที่ดอกไม้ก็ก็ยังสวยอยู่นะ นั่นหมายความว่าเขาจะเปลี่ยนดอกไม้เรื่อยๆนะคะ เปลี่ยนดอกไม้ไปเรื่อยๆ นี่เหมือนเขาพ่นสเปรย์ให้เป็นแบบออกเป็นแนวภูเขานะคะ เป็นสีเหมือนภูเขา มีนกอยู่ตรงกลางด้วยทุกคน มีนกน้อยอยู่ตรงกลางด้วย น่ารักน่ารักค่ะ นี่ก็เป็นทางเดินได้เนาะ เป็นทางเดิน ทำได้สวยงามมากค่ะ ถ้าว่างๆนะคะ ก็มาเที่ยวกันได้นะทุกคน สวยงามสวยงามค่ะ งานจัดจนถึงสิ้นเดือนมกราคมนะคะ อืม ตรงนั้นก็จะเป็น บรรยากาศของ ข้าวโพดนะคะ นี่จะมีการปลูกข้าวด้วยนะคะ ทุกคนมีปลูกปลูกข้าวด้วยแล้วก็ข้าวโพดด้วยนะคะ มีไร่ข้าวโพดเป็นภูเขาเลยค่ะ ที่จะเข้าไปตอนอีแล้วเชียก็จะเข้ามีมีเข้าเข้าไปดูข้างในด้วยนะคะ แต่ว่าสำหรับ อี พี นี้เนาะ สำหรับ อี พี นี้เนี่ยก็คือว่าจะพาทุกคนมาชม ความงามของแก่นมะกรูดบริเวณที่ เขาโชว์ดอกไม้นะคะ เป็นที่ท่องเที่ยวของทางจังหวัดอุทัยธานีเลยนะคะโหทุกคนเหมือนกับว่าเรามาเที่ยวดูดอกไม้กลางหุบเขาเลยนะคะ เพราะว่าเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นภูเขาด้านหน้าด้านหลังคือเหมือนอยู่ว่าดู ดูดอกไม้เมืองหนาวกลางหุบเขาเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นหุบเขาเป็นภูเขาหมดเลย ภูเขาล้อมรอบหมดเลยค่ะ ตรงนี้ข้างหลังก็เป็นภูเขาเนาะ ข้างหน้าก็เป็นภูเขาตอนที่เรามาแล้วก็ ลุยเขามาค่ะ ลุยป่าเขามา สวยงามค่ะทุกคน โอเคค่ะ ทุกคนคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ Chaya trip ก็ขอปิดกล้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ทุกคน ประเทศไทยนี่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยค่ะ จริงๆเราไม่ต้องไปถึงขนาดแบบภาคเหนือเลยก็ได้นะคะ นี่คือเป็น อุทัยธานีก็ จะเกือบๆจะอันนี้แล้วเนาะ เกือบๆจะเข้าภาคเหนือแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงนะยังอยู่โซนโซนภาคกลางอยู่นะคะ อันนี้อยู่ที่ตำบลแก่นมะกรูดอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ นี่ก็ได้ชมบรรยากาศชมสวนลูกไม้ชมทุ่งดอกไม้กลางหุบเขาแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับ อี พี นี้ Chaya trip ขอปิดกล้องไว้ตรงนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ ติดตามรับชม ไว้พบกัน อี พี ต่อไปนะคะ สำหรับ อี พี นี้ขอขอบคุณทุกคนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ